อย่าเพิ่งรีบคลายนะ เดี๋ยวอาตมาขึ้นรถแล้วจะหงายแผ่นะ เพราะว่าสุขภาพไม่ดี คราวนี้ในส่วนที่สนทนาเนี่ยเมื่อครู่ได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่ากาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง การสนทนาธรรมตามวาระอันควรจัดเป็นสุดยอดอุดมมงคลเป็นสุดยอดตรงนั้น นี่อาตมาว่ามาตั้งแต่ตอนห้าโมงครึ่ง ตอนนี้จะสองทุ่มแล้ว เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงเศษ เกือบเกือบสองชั่วโมงครึ่ง ที่สองพี่น้องผัดกันบ่นผัดกันว่ามาจะเป็นที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็แล้วแต่ แต่ว่า ญาติโยมทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ กำลังใจ ของเรานั้น กิเลสหยาบคือนิวรณ์กินไม่ได้ ให้เรานั่งภาวนาสองชั่วโมงครึ่งมีใครทำได้บ้างโดยไม่ฟุ้งซ่านยกมือให้ชื่นใจเลย แทบจะหาไม่ได้ แต่ว่าที่เราฟังอยู่ตรงนี้ เราสามารถรักษากำลังใจไม่ให้ฟุ้งซ่านได้ กล่าวถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดเป็นสังฆานุสติที่ยิ่งใหญ่มาก พระคุณพี่สมพงษ์ของเรากล่าวถึงหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมานุสติ ให้มาแล้วให้มาอีกบอกอยู่คำเดียวว่าสะเก็ดสะเก็ด ไม่ใช่สะเก็ดเลย ถ้าหากว่าโยนสมบัติมาให้แล้วเล่นทีละกระสอบแล้วก็บอกให้นิดเดียวให้นิดเดียว มันจะทับตายนะ ถ้ากล่าวถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ กล่าวถึงพระนิพพานเป็นอุปสมานุสติ นี่อย่างไม่มีไม่มีเราปฏิบัติกรรมฐานใหญ่ๆสี่กองด้วยกันในเวลาสองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ โดยที่กำลังใจไม่ได้เคลื่อนไปที่อื่นเลยนอกจากวนเวียนอยู่ในอนุสติทั้งหลาย เราสามารถทำได้เป็นระยะเวลายาวนานและจิตใจมีคุณภาพเพราะ การสนทนาธรรมตามวาระสมควรนี้แหละ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเรามา ทุกข้อธรรมนั้น ถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์ได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล หลวงตาของเรา เห็นประโยชน์ตรงจุดนี้ จึงอยากให้มีงานนี้ขึ้นมา แม้ว่าเป้าประสงค์หนึ่งก็คืออยากให้ท่านทั้งหลายที่มาไม่ทัน ได้รู้ปฏิปทาและลีลาของหลวงพ่อ ในสายตาของลูกแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ในจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือการสนทนาธรรมตามเวลาที่สมควร ทำให้จิตเรามุ่งมั่นอยู่ในความดีได้โดยไม่ต้องเสียเวลาภาวนาจัดเป็นฌานใช้งานทีเดียว แต่ว่าวันนี้พวกเราทรงฌานใช้งานได้เป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงครึ่ง ก็ขอให้พวกเราทุกคนรักษากำลังใจนี้เอาไว้ ประคับประคองให้อยู่กับเราให้นานที่สุด เราต้องรู้จักวิจัยแยกแยะว่าข้อธรรมนี้กำลังใจนี้เราได้มาเพราะเหตุใด แล้วต่อไปให้สร้างสาเหตุนั้นอีกกำลังใจเราจะทรงตัวแบบนี้ต่อไป และวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าเราไปวัดท่าซุงบ่อยๆก็ไปกราบ หลวงพี่พระบดิพระครูบริการสมพงษ์ของเราแล้วหลอกให้ท่านพูดสักครั้งละสามชั่วโมง กำลังใจของเราก็จะทรงตัวได้แบบนี้ สำหรับตอนนี้ก่อนที่จะปิดก็ในฐานะที่ท่านเป็นพี่บวชก่อนมีอะไรที่จะว่ากล่าวหรือมอบหมายให้แก่ญาติโยมก่อนที่จะจากกัน เพื่อที่จะเพิ่มเติมอีกหรือว่าอย่างไรก็นิมนต์นะครับ
สุดท้ายนะ สุดท้าย ก็ มีสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะ อันนี้อาจจะคุ้มทุกเรื่องเลย
อันนี้ผมไม่ขยายนะหมดเวลา
แต่ว่าใช้เวลาห้านาทีนะ พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ในในพระสูตรนะพระอานนท์ถามถามพระพุทธเจ้าว่า มีไหมที่ว่า มีธรรมข้อไหนไหม ที่ทำให้สงฆ์มีความเป็นอยู่ผาสุก พระพุทธเจ้าบอกนี่ ข้อหนึ่งจะเข้าในสเกตนะนี่ ก็คือ เราถือศีลให้บริบูรณ์ฟังให้ดีนะข้อที่หนึ่งนะ เราถือศีลให้บริบูรณ์ ไม่ไปติเตียนบุคคลอื่นที่ถือศีลไม่บริบูรณ์หรือถือที่ยังไม่เป็นอธิศีลนะ คำว่าอธิศีลก็คือ ศีล มั่นคงในพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือ ก็เธอก็ถือศีลให้บริบูรณ์ ไม่ไปเพ่งโทษติเตียนบุคคลอื่นในเรื่องอธิศีลแค่นี้สงฆ์ก็มีความเป็นอยู่ผาสุกแล้ว พระอานนท์ก็ยังข้องใจอยู่ ก็ถามต่ออีกนะข้อที่หนึ่งนะ ถามว่ายังมีอีกไหม ที่จะทำให้สงฆ์มีความเป็นอยู่ผาสุก พระเจ้าบอกมี เมื่อเธอถือศีลให้บริบูรณ์แล้วไม่ไปติเตียนบุคคลอื่น ที่ ที่ยังไม่ถือศีลเป็นอธิศีลแล้ว ข้อสองก็คือใส่ใจ แต่เรื่องของตัวเอง ไม่ใส่ใจเรื่องของบุคคลอื่นเห็นไหมสองข้อนี้รวมอยู่ในสเต็ปแล้ว ใส่ใจในเรื่องของตัวเอง ไม่ใส่ใจในเรื่องของบุคคลอื่นแค่นี้เธอก็มีความสุขแล้ว พระอานนท์ก็ถามว่า ยังมีอีกไหม ที่ทำให้สงฆ์มีความเป็นอยู่ผาสุก พระเจ้าบอกมี ท่านก็ทวนหนึ่งสอง เมื่อเธอถือศีลบริบูรณ์แล้วไม่ไปติเตียนบุคคลอื่น ที่ถือศีลไม่บริบูรณ์แล้วใส่ใจในเรื่องของตัว ไม่ใส่ใจในเรื่องของบุคคลอื่น ข้อที่สามก็คือ ไม่สะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียงคืออย่าอยากได้ชื่อเสียง ไม่สะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียง แค่นี้ก็มีความเป็นอยู่ผาสุกแล้ว พระอานนท์ก็ถามอีกมีห้าข้อนะทั้งหมด พระอานนท์ก็ถามอีก ยังมีอีกไหมที่ทำให้สงฆ์มีความเป็นอยู่ผาสุก พระเจ้าก็บอกมี ท่านก็ทวนอีก เมื่อเธอถือศีลบริบูรณ์แล้ว ไม่ติเตียนบุคคลอื่นที่ถือศีลไม่บริบูรณ์แล้วเนี่ย ใส่ใจในเรื่องของตัวไม่ใส่ใจของเรื่องของบุคคลอื่นแล้ว ไม่สะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียงไม่อยากให้คือแล้วแต่นะ แต่มันเกิดมีความชื่อเสียงขึ้นมาก็ถือว่านั่นไปแต่ว่าเราเราก็ธรรมดา คือไม่สะดุ้งสามไม่สะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียงแล้ว ท่านก็บอกว่าทำฌานให้เกิด แค่นี้เธอก็มีความเป็นอยู่ผาสุกแล้ว โอ้รายละเอียดมันมีเยอะเลยนะอันนี้พระอานนท์ก็ถามอีกว่า พระอานนท์ถามอีกนะว่า เมื่อ แค่นี้ยังมีอีกไหมที่ทำให้สงฆ์มีความเป็นอยู่ผาสุก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทวนทวนอีกนะ เมื่อเธอถือศีลบริบูรณ์แล้ว ไม่ติเตียนบุคคลอื่น ในเรื่องอธิศีลแล้ว ใส่ใจในเรื่องของตัว ไม่ใส่ใจในเรื่องของบุคคลอื่นแล้ว ก็อย่าสะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียง เมื่อสะดุ้งในความไม่มีชื่อเสียงแล้วทำฌานให้เกิด ข้อสุดท้ายพระเจ้าก็ตรัสว่า ทำวิมุตติให้เกิดนะพอมีฌานแล้วก็ทำวิมุตติให้เกิดรวมความว่าวิมุตติก็คือโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ที่เราศึกษาสายหลวงพ่อนั่นเองพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ไม่มีสูตรอื่นจะยิ่งกว่านี้อีกแล้ว พระเจ้าก็ตรัสเพียงเท่านี้พระอานนท์ก็ ก็ ก็ซึ้งในรสธรรมนี้ข้าพเจ้าก็ซึ้งอย่างนั้นแหละ
อันนี้จบแค่นี้ ครับ ความจริงเรื่องที่พี่กล่าวมามีเรื่องที่น่าขยายความเยอะแต่ว่าติดด้วยเวลา วันนี้ญาติโยมทั้งหลายส่งกำลังใจได้ดีมาก ท่านทั้งหลายที่มารอรับกุศลผลความดีของเราก็มีมากต่อมากด้วยกัน ดังนั้นก่อนที่จะกลับให้พวกเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่าลืมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนกระทั่งพระเดชพระคุณหลวงตาวัชรชัยของเราที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ขอกุศลผลบุญนี้ ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้รับประโยชน์ได้รับความสุขโดยเฉพาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรและสำหรับองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่เป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรของประชากรทั้งประเทศและสำหรับพระเดชพระคุณหลวงตาก็อยู่เป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกเราสืบไปข้างหน้า